สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง TheNovemberMan พลิกเกมฆ่าล่าพยัคฆ์ร้าย เป็นหนังในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ในปี สองพันแปด ที่มอนเตเนโกร เดวิดเมสัน สายลับฝึกหัดกำลังใช้เวลากับแฟนสาว อยู่ที่ร้านกาแฟ ปีเตอร์เดวโร ผู้ที่เป็นหนังครูฝึก และเป็นผู้ประเมินของเมสัน ก็บอกกับเขาว่า สายลับที่มีความรัก เมื่อออกปฏิบัติการและฝ่ายตรงข้ามรู้เข้า เธออาจจะถูกจับเป็นตัวประกัน มันไม่ส่งผลดีกับใครเลย ถ้าอยากรักใครสักคน แนะนำให้ไปเลี้ยงหมาดีกว่า ต่อมาทั้งคู่ต้องไปอารักขาท่านทูต โดยมีเฮนรี่เป็นคนขับรถ เมสันเป็นหน่วยซุ่มยิง คอยสอดส่องหาตัวคนร้าย และสังหารจากในตึก ปีเตอร์ปลอมตัวเป็นท่านทูตเพื่อรักษาความปลอดภัย เมื่อมาถึงงานคนร้ายก็พุ่งเข้าหาปีเตอร์ และด้วยผู้คนที่พลุกพล่าน ปีเตอร์จึงสั่งห้ามไม่ให้เมสันยิง เพราะกลัวผู้บริสุทธิ์จะโดนลูกหลง แต่เมสันก็เห็นคนร้ายยิงปีเตอร์ เขาจึงลั่นไกออกไป ปีเตอร์ไม่เป็นอะไรมากเพราะเขาใส่เสื้อเกราะกันกระสุน แต่เหตุการณ์นี้ทำให้คนบริสุทธิ์โดนลูกหลง ปีเตอร์ก็โกรธมากที่เมสันไม่ฟังคำสั่งของเขา ห้าปีต่อมาเฮนรี่มาหาปีเตอร์ และเล่าว่าอาเคดี้เฟเดรอฟให้นักฆ่าฝีมือดี ตามล่าทุกคนและทุกอย่างที่โยงเขากับอดีต เขากำลังจะได้เป็นประธานาธิบดี หลังจากที่นายออก นาตาเลียก็เข้าใกล้เฟเดรอฟเข้าไปทุกที และมีหลักฐานบางอย่าง หนึ่งชื่อที่จะเปลี่ยนทุกอย่างได้ นายแค่ไปพาเธอกลับมาจากมอสโก เธอขอให้เป็นนาย นายเท่านั้น ตัดภาพมายังมอสโก เฟเดรอฟกำลังกล่าวคำปราศัย นาตาเลียก็เข้าไปยังห้องทำงานของเขา และแอบถ่ายรูป ภาพหลักฐานต่างๆในตู้เซฟ แล้วรีบชิ่งออกมา แต่เธอดันลืมปิดตู้เซฟ เฟเดรอฟจึงรู้ตัว และให้คนไล่ล่าเธอ แต่ปีเตอร์ก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน และให้เธอขึ้นรถมากับเขา แต่เมื่อเธอเห็นปีเตอร์ เธอกลับแปลกใจที่ได้เจอเขาที่นี่ เธอก็ให้ชื่อแก่ปีเตอร์ มิลา ฟิลาโปวา ปีเตอร์จึงโทรไปบอกเฮนรี่ที่อยู่ที่ศูนย์ควบคุมเบลเกตทันที แต่เวลานั้นไวสตีนหัวหน้า ซี ไอ เอ ก็สั่งปฏิบัติการ สี่สิบสอง แก่เมสันให้สังหารนาตาเลียทันที ถึงเฮนรี่จะบอกแก่ปีเตอร์ แต่ก็ไม่ทันเวลาเสียแล้ว นาตาเลียโดนเมสันยิงจากระยะไกล ก่อนเธอสิ้นใจเธอได้ให้โทรศัพท์ที่มีหลักฐานทั้งหมดกับปีเตอร์ไป ไวสตีนบอกว่าเธอไปเข้ากับพวกรัสเซีย เราช่วยให้เธอพ้นทุกข์ ทางด้านเมสันที่เสร็จสิ้นภารกิจก็ได้ถอนกำลังเมื่อรถออกจากตึก ปีเตอร์ก็โผล่มาเก็บทุกคนจนเกลี้ยง เหลือเพียงแค่เมสันคนเดียว เมื่อทั้งคู่พบหน้ากัน ต่างคนก็ต่างปล่อยให้อีกฝ่ายหนีไป ทางด้านเฮนรี่ที่ได้ชื่อจากปีเตอร์ ก็รีบกลับมาค้นข้อมูลจากระบบที่บ้านของเขา แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ จับตัว เพราะคิดว่าอาจจะรู้เห็นกับปีเตอร์เช่นกัน เมสันถูกสอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับปีเตอร์ เมสันก็บอกว่าถ้าผมได้คุยกับเขา ผมอาจจะหยุดเขาได้ ไวสตีนก็ให้เมสันดูรูปของปีเตอร์กับนาตาเลีย ทั้งคู่เป็นคนรักกัน เราฆ่าคนสำคัญในชีวิตของเขา เขาจะตามมาฆ่าเรา เบื้องบนมีคำสั่งให้เก็บเขา นายมีปัญหากับคำสั่งนี้หรือเปล่า เมสันก็ตอบว่าไม่ ปีเตอร์มาหาเฮนรี่ที่บ้านแต่ไม่พบ เจอเพียงแต่เจ้าหน้าที่สองนายกำลังรื้อค้นข้อมูล จึงรู้ว่าเฮนรี่ถูกจับตัว เขาจึงจัดการกับเจ้าหน้าที่และสวมรอยใช้โทรศัพท์ ถามข้อมูลจากศูนย์ควบคุมที่เบลเกรดเพื่อค้นหาอลิสเฟอริเย่เพราะเธอเป็นข้อมูลสุดท้ายที่จะหาตัวมิราต่อไป เมสันก็รู้ว่าคนที่โทรมาจะต้องเป็นปีเตอร์ เขาจึงตามรอยเขาไป เวลาเดียวกันนักฆ่ารัสเซียเธอเดินทางมาเบลเกรดและได้ข้อมูลการนัดหมายของอลิส เธอจึงรีบไปที่นั่นทันที นักฆ่ามาเจออลิสที่ร้านอาหาร ซึ่งตอนนี้อลิสกำลังพูดคุยกับนักข่าวสายสืบสวน ผู้ที่ต้องการขุดคุ้ยอดีตของเฟเดรอฟเช่นกัน นักฆ่าก็ปลอมตัวเป็นพนักงานและบอกให้อลิสไปรับโทรศัพท์หลังร้าน ปีเตอร์ที่เห็นเข้าจึงโทรหาอลิสและบอกกับเธอว่าเธอตกอยู่ในอันตราย นั่นคือนักฆ่าให้เธอรีบวิ่งหนี ก่อนที่นักฆ่าจะได้ลงมือ เมสันและเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ก็มาถึงพอดี จึงเกิดการไล่ล่ากันขึ้น แต่ความเก๋าของปีเตอร์ก็หลอกเมสันจนหัวปั่น และหนีไปได้อย่างสบายๆ ปีเตอร์บอกกับอลิสว่าทั้งนักฆ่าทั้ง ซี ไอ เอ ต่างพยายามตามหามิลา ถ้าพวกเขาหาเธอไม่เจอ คุณก็คือเป้าหมายคนถัดไป จากนั้นทั้งคู่ก็ไปยังสำนักงานเพื่อดูแฟ้มประวัติของมิลาที่อลิสเคยทำเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้เบาะแสเพิ่มแต่อย่างใด ปีเตอร์เห็นภาพของชายคนหนึ่ง อลิสก็บอกว่าเขาชื่อเลบิดิงโก แต่ปีเตอร์ก็บอกว่าจริงๆแล้ว ชื่อจริงของเขาคือซีเมียนเดนิซูฟ อดีตมือขวาของเฟเดรอฟ อลิสจึงพาปีเตอร์ไปหาเดนิซูฟ ปีเตอร์บอกกับเดนิซูฟว่าเฟเดรอฟจะให้คนมาฆ่าเขา เฟเดรอฟต้องการจะล้างกระดานใหม่เพื่อปกปิดบางอย่าง เดนิซูฟจึงเล่าว่าในเชชเนียมีการระเบิดบริษัทเอกชนผู้บริสุทธิ์เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์โดยได้รับความช่วยเหลือจาก ซี ไอ เอ ทางด้านเมสันที่ไม่สามารถจับปีเตอร์ได้ ไวสตีนเริ่มไม่ไว้วางใจเมสันจึงให้เมสันดูข้อมูลบางอย่าง มันคือรายงานการฝึกของเมสันที่ปีเตอร์เป็นคนประเมิน ผลคือเมสันไม่ผ่าน ปีเตอร์ระบุว่าเมสันใจร้อนหุนหันและด่วนตัดสินใจเกินไป ปีเตอร์พาอลิสงัดเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเพื่อจับตาดูเมสัน และได้รู้ว่าอลิสสามารถพูดรัสเซียได้ เพราะพ่อและแม่ของเธอเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย เมื่อได้รู้ว่าเมสันมีสัมพันธ์กับสาวข้างห้อง ปีเตอร์ก็บอกกับอลิสว่าถ้าเจอมิราก็จะไม่มีใครสนใจตัวอลิสอีก แต่ตอนนี้ที่ที่เขาจะไปเขาคุ้มครองเธอไม่ได้แล้ว ให้เธอไปซ่อนตัวและรอโทรศัพท์จากเขา ปีเตอร์ให้เงินกับอลิสไปและย้ำว่าให้ใช้เฉพาะเงินสดเท่านั้น ปีเตอร์เข้ามาในห้องของเมสันและจับผู้หญิงเป็นตัวประกัน แบบเดียวกับที่เขาสอนเมสันเมื่อห้าปีก่อน เมสันพยายามบอกให้ปล่อยเธอ แต่ปีเตอร์ก็ให้เมสันเลือกว่าจะช่วยเธอหรือจะไล่จับเขา ปีเตอร์ใช้มีดตัดเส้นเลือดที่ขาของสาวคนนั้นแล้วหนีไป เมสันเลือกที่จะช่วยเหลือเธอมากกว่าจะตามจับตัวปีเตอร์ แต่เขาก็โกรธปีเตอร์มากเช่นกัน ต่อจากนั้นอลิสเลือกที่จะมาหานักข่าวเพื่อจะแฉเรื่องราวทั้งหมดของเฟเดรอฟ นักข่าวจึงบอกกับเธอว่าตอนนี้เฟเดรอฟก็พักอยู่ในเมืองนี้ แต่ก่อนที่จะได้คุยกันนักฆ่าก็โผล่มาและจัดการกับนักข่าวทันที ก่อนที่เขาจะตายลงเขาจับขาของนักฆ่าไว้ทำให้อลิสมีเวลาที่จะหนีออกมาจากที่นั่น ทางด้านปีเตอร์ก็บุกมาที่คุมขังเฮนรี่ เฮนรี่ก็บอกว่าไวสตีนอยู่เบื้องหลัง มิล่าทำเขาพังได้ เขาจึงสั่งเมสันฆ่านาตาเลีย และมีคำสั่งล่ามิล่า เธอไม่ได้ไร้การศึกษาหรือเป็นใบ้ พ่อแม่ของเธอเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เธอพูดได้ทั้งอังกฤษและรัสเซีย ทุกอย่างที่เฟเดรอฟพูด เธอเข้าใจทั้งหมด ปีเตอร์จึงรู้ว่าที่แท้อลิสก็คือมิรานั่นเอง ฝั่งเมสันก็สืบรู้ว่าปีเตอร์มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อลูซี่ เป็นลูกสาวของนาตาเลีย เมสันจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับไวสตีนและได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ผู้หญิงที่ร้านอาหารอลิสเฟอริเย่ได้ตายไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ตายด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเทียบเคียงข้อมูลจึงรู้ว่าจริงๆแล้วอลิสก็คือมิลาฟิลิปโปวาที่ทุกคนตามหาตัวอยู่ เมสันก็รู้ว่าตอนนี้เฟเดรอฟอยู่ในเบลเกรดเช่นกัน จึงรีบนำเจ้าหน้าที่ไปที่นั่น ตัดภาพมาที่มิรา เธอมาหาเดเนซุปและบอกว่าปีเตอร์เดวโรต้องการให้ช่วย โดยการให้ส่งเธอไปหาเฟเดรอฟ โดยปลอมเป็นหญิงบริการ ปีเตอร์ที่รู้เข้าก็ห้ามเธอ แต่เธอก็ไม่ฟัง มิราเข้าไปในห้องของเฟเดรอฟได้สำเร็จ แต่พอถึงเวลาเธอก็สั่นกลัวและไม่กล้าลงมือฆ่ามัน เฟเดรอฟกลับมาเป็นฝ่ายจับเธอ แต่ปีเตอร์ก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน ปีเตอร์ให้มิราใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปเฟเดรอฟสารภาพ ปีเตอร์ก็ถามว่าสายลับ ซี ไอ เอ คือใคร เฟเดรอฟก็บอกว่าเป็นเฮนรี่ ปีเตอร์ไม่มั่นใจจึงให้เฟเดรอฟยืนยัน ด้วยการหยิบรูปมาให้ชี้ตัว เฟเดรอฟกับมิลาก็ชี้ไปที่เฮนรี่เหมือนกัน ปีเตอร์จึงรู้ว่าเขาโดนเฮนรี่หลอกเขาให้แล้ว ก่อนที่ปีเตอร์กับอลิสจะหนีไป เมสันกับ ซี ไอ เอ ก็มาถึง ปีเตอร์ก็ให้มิราหนีไปอีกทาง โดยเขาจะล่อพวก ซี ไอ เอ ไปเอง ปีเตอร์ก็มาเจอกับเมสันและอัดกันนัวเนีย สุดท้ายปีเตอร์ก็คว่ำเมสันลงได้ แล้วเขาก็ให้โทรศัพท์ที่มีคลิปเฟเดรอฟสารภาพกับเมสันไป เมื่อเมสันเห็นคลิปจึงรีบมาแจ้งเรื่องทั้งหมดกับไวสตีน แต่พอมาถึงเฮนรี่ก็กลายเป็นหัวหน้า ซี ไอ เอ ไวสตีนได้ถูกสั่งย้ายไปแล้ว เมสันเลยไม่สามารถทำอะไรได้ ด้านปีเตอร์ก็มายังโรงแรมที่นัดพบกับมิรา เขาบอกเธอว่าจะช่วยเธอหนี เขาไม่เคยคิดจะปล่อยให้เธอตาย วันรุ่งขึ้นปีเตอร์ก็โทรหาลูซี่ลูกสาวของเขา แต่กลายเป็นว่าเฮนรี่เป็นคนรับสาย และบอกเขาว่าเมสันจับลูกสาวนายมา พรุ่งนี้แปดโมงเช้าให้เอาตัวอลิสมาแลกเปลี่ยน ปีเตอร์ก็บอกกับมิราว่าให้เธอไปยังสถานีรถไฟและจองตั๋วรอบเที่ยงสามใบ แล้วรอเขาที่นั่น ถ้าเขาไม่ไปแสดงว่าเขาไม่รอด เมื่อปีเตอร์มาพบเฮนรี่ เฮนรี่บอกว่าถ้าได้ตัวมิรา เขาจะบังคับเฟเดรอฟให้ทำอะไรก็ได้ นี่จะเป็นสันติที่แท้จริง เฮนรี่ได้ให้ปีเตอร์คุยโทรศัพท์กับลูกเพื่อยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่ เวลานั้นเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ ที่เมสันให้ดูคลิปก็กำลังจับสัญญาณโทรศัพท์อยู่ด้วยเช่นกัน ปีเตอร์ก็บอกว่ามิราอยู่ที่สถานีขนส่ง เฮนรี่จึงสั่งให้เมสันกับลูกน้องไปจับเธอมา และยังบอกอีกว่าเราตั้งฉายาให้นาย The November Man เพราะนายผ่านไปทางไหนทุกอย่างตายเรียบ ทางด้านเมสันไม่ได้ตำแหน่งมือถือลูซี่ลูกสาวของปีเตอร์ เขานำเหรียญใส่ในช่องเข็มขัดนิรภัย แล้วขับรถพุ่งเข้าชนกำแพงเพื่อจะไปช่วยเด็ก แล้วเมสันก็บุกไปช่วยลูซี่ได้สำเร็จ ทางด้านมิราเธออยู่ที่สถานีรถไฟและตัดสินใจจะส่งเมลเปิดโปงทุกอย่าง แต่นักฆ่าก็ตามมาเจอเธอซะก่อน เธอรีบวิ่งหนีจนมาเข้าจุดอับสายตา เธอจึงใช้พลั่วฟาดเข้าใส่นักฆ่าจนสลบไป เมื่อเมสันช่วยลูซี่ได้สำเร็จ เขาก็กลับมาหาปีเตอร์ ทั้งคู่จัดการกับลูกน้องของเฮนรี่ ถึงเฮนรี่จะบอกว่าพวกนายทำให้เราอยู่ในความขัดแย้งไปอีกสิบปี แต่ปีเตอร์ก็บอกว่าที่สำคัญคือฉันชอบแบบนี้ เขาขอบคุณเมสัน และไปหาลูกสาวของเขาที่รออยู่ในรถ ปีเตอร์พาลูซี่มาที่สถานีรถไฟ เป็นเวลาเดียวกันที่มิราส่งเรื่องราวทั้งหมดไปหานิวยอร์กไทม์ ทั้งสามก็หนีไปด้วยกัน หลายวันต่อมามิราก็มาให้ข้อมูลเพื่อเปิดโปงอาเคดีเฟเดรอฟ รวมถึงเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เฮนรี่ ที่ได้ร่วมมือกันทำการระเบิดตึกของเอกชน ระเบิดที่เป็นชนวนเริ่มของสงครามเชชเนียครั้งที่สอง เมื่อข่าวแพร่ออกไป อาเคดีเฟเดรอฟจึงหมดสิทธิ์เป็นประธานาธิบดี เฟเดรอฟไม่ยอมรับและกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนเพื่อหลบหนีนักข่าว แต่จู่ๆเฟเดรอฟก็โดนยิงเข้าที่หัวและร่วงลงสู่ทะเลไป ตัวหนังก็จบลงเท่านี้แหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดสาม คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือมีอะไรอยากแนะนำติชม คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ